ขึ้นมาทันที หืม เนี่ย น้องบอมนี่ขึ้นไลฟ์2 ครั้งหรือยังไง ยังยุ่งอยู่เหรอน้องมน ช่วงปีใหม่มันก็จะยุ่งยุ่งอะเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ ร่างกายแข็งแรงแข็งแรง ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ สา ลงไลฟ์แล้ว พักผ่อน ใส่แว่นกันหมดแล้วตอนเนี้ย เป็นมากินนี้ด้วยกันกินไอ้
ย่าหนูไปล้างมือมีหมดนี่
น้องบอมขึ้นไลฟ์วันละกี่ครั้งคะ เขาก็ได้คะแนนเยอะอยู่นะคะ ถ้าเราขยันลงคลิปยาว หนูดูการ์ตูนหนูใช้เน็ตยาป่ะ
เด็กไปเที่ยว
<laughs>
เด็กไปซื้อของเด็ก
ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ ร่างกายแข็งแรงแข็งแรง ตามลบโพสต์เก่าๆแล้วแต่ก็ยังติดอยู่เลย กลางวันพี่สาไม่ได้เข้าไปดูใครเลยน้องบอม วันนี้กลางวันไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ใครไม่ได้เข้าไปดูใครเลยพอดีมีงานยุ่ง จัสมินปะคะจัสมินนี่ จัสมินนี่จัสมินอะไรเนี่ย สะกดชื่อไม่ถูกแล้วจะแก้ยังไงเนาะ ตามลบโพสต์เก่าๆลบหมดแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆก็จะพูดกันประมาณนี้แหละ ตาทำงานหนักช่วงนี้ตั้งแต่มาเล่นเรียว โมงก็เอาละได้มาทำงานส่ง AI สักหน่อย น้องมนไลฟ์ตอนกี่โมงคะ งานเก็บเยอะ อ๋อ เดี๋ยวผิดกฎอีก ก็ต้องให้เราทำงานไปด้วยความ happy ตลอดไหม เราก็ happy อยู่ มันก็เลยหลุดไปใช่ไหม วันนี้พี่สา อีกเดือนหนึ่งจะจบไหมเนาะป.6 มีน้องละลินอยู่กับพี่สาใช่ไหม วันไหนที่ว่าผิดกฎไม่เห็นมีเตือนมาบอกเลย มีปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ ร่างกายแข็งแรงแข็งแรง ก็เลยไม่รู้จะไปลบโพสต์ไหนดี นะคะ ร่างกายแข็งแรง น่ารักดีเห็นจัดงานวันเกิด แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไป อะไรนะ คนอีสานเขาขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากมาให้กำลังใจกัน วันนี้พี่สาเพิ่ง
ย่าใครจะเปิดน้ำให้ดูนะ
เดี๋ยวยาเปิดฮะ
ได้ ถามว่าได้
ติดข้อ2ติดเหลือง ไม่เห็นมีแจ้งตรงไหนเลย ว่า คุณติดตรงไหนโพสตรงไหน พี่นึกได้เมื่อกลางวันนี่พี่ก็กินมะยมตำ <laughs> พี่ปิ่นแก้วบอกคิดพี่ก็เอาเพจพี่เข้าไปดูได้ นะคะร่างกายแข็งแรง น่ารักดีเห็นจัดงานวันเกิด แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไป ปัญหาตรงที่ติดเหลือง ติดข้อ2ทำไมบางคนเขาบอก ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆ เมื่อคืนพี่ก็หลับไปเลยตื่นเช้า
ได้
ขอเวลาอีก15 นาทีแล้วจะลงไลฟ์แล้วค่ะ
ถามว่า
ได้สักครึ่งชั่วโมงรวมๆครึ่งชั่วโมงก็ยังดีได้มามีงานส่ง AI มาให้กำลังใจกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เน็ตมันตัดไป เน็ตตัดไปแล้วก็ กว่าจะเข้ามาต่อใหม่อีก เก็บเยอะ ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวผิดกฎอีก